นี่เรามาทำคลิป วี เอส กันระหว่างผมกับเซียนนุ ใครจะหมานกว่ากัน เฮ้ย คันเบ็ดหายไปไหนวะ เฮ้ย นี่ไงคันเบ็ดหน้า เฮ้ยนุนี่ไงคันเบ็ดหน้า เฮ้ยโอ้โห มาแล้วพี่น้อง โอ้เบ็ดจมเลยครับ นี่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  เออนี่น้อง เบ็ดจมเลย จงกระไปมาบอกกลุ่มนี้ครับผมวันนี้ผมเหมาผจญภัยมานอกแล้วก็เซียนนุอาหารป่านะครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง
เรา เรามาใส่เบ็ดตอนกลางวันด้วยเหยื่อ กระปูกระดามครับผม เออเออนี่ครับผมนะเฮ นะฮะ
ของแท้
ไปหามาเมื่อคืนได้คนละประมาณ นิดๆหน่อยๆครับผมได้คนอาจจะคนละถึงคนละสิบกว่าหลังนะครับผมวันนี้เรามาทำคลิป วี เอส กันระหว่างผมกับเซียนนุ ใครจะหมานกว่ากันนี่
คอยดูโลดพี่น้อง
เออดูครับว่าผลงานใครจะเจ๋งกว่ากันมาหมายใหม่ครับมาหมายเมื่อวานที่มาหามิมาเจอหมายนี้แล้วโอ้โหสุดยอดมาก เสียงปลาตีตุ้มตั้มตุ้มตั้มถูกใจเซียนนุเหลือเกินเลยชวนมาหมายนี้ครับผมไปเดี๋ยวเราไปใส่กันครับผมดูว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวครับเดี๋ยวมายามตอน ตอนเย็นนะครับช่วงบ่ายๆนะครับผมไปไปครับ วิธีใส่เหยื่อปูใส่แบบไหนปูโจ้ยปูไม่กัดเชือกจนขาดนะครับผมแล้วโอ้ วิธีใส่เหยื่อปูนี่ครับปูใส่แบบไหน บางคนบอกใส่ข้างตาใส่อะไรแต่อย่าลืมว่าปูมันมีกล้ามอยู่เห็นไหมพี่น้อง มันมีกล้ามอยู่มันสามารถ งับเชือกได้เชือกขาดได้นะผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาปากมันกัดด้วยหรือไม่หรือว่าจะเอาเฉพาะกล้ามเขาคีบออกจนจนเชือกขาดนะครับผม วิธีป้องกันไม่ให้มันอันนี้ได้แล้วก็ใส่ข้างๆเอา ตรงบริเวณจุดนี้นะครับเนี่ย กล้ามเขาจะเอาไม่ถึงนะครับผม เกี่ยวเข้าไปเลย อันนี้เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับบางคนอาจจะเกี่ยวข้างตา ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมผมก็เอาเทคนิคของผม มาใส่มาทำมานี่ให้ดูนะครับ ก็ระวังด้วย <laughs> เพราะว่ากล้ามเขาแข็งแรงมากนะครับ ผมจะใส่ให้ดูนะ ครับ นี่ลักษณะนี้ครับ เห็นไหม อ่า ไปไปใส่กัน วิธีใส่เหยื่อปู นะครับผมก็จะเห็นเห็นไหมมันจะมีหญ้าอยู่ ผมก็จะให้เขาเกาะบนหญ้าลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเชือกต้องตึงนะครับผม นี่ อาจจะมุมอาจจะไกลหน่อยนะครับผม แล้วปักให้แน่นๆเลยเหยื่อปู นี่นะฮะเขาจะไต่บนเล่นบนหญ้านะครับ ลักษณะนี้ เอาละไป โอ้ยหมายสวยมากพี่น้อง หมายแบบนี้ถูกใจพรานเหมายิ่งนัก โอ้โหหาหมายสวยแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับนอกจากหมายนี้ครับ เอาละครับอันนี้ก็ จะใส่ให้ดูนะฮะนี่ นี่ให้เกาะแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ปักเบ็ดได้เลยนะฮะ นี่ก็ให้เขาเกาะแบบนี้สำหรับเทคนิคของผมนะ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับผมบางคนก็ใส่เหยื่อลอยให้ให้ปลามันอันนี้เองผมชอบใส่ให้มันไต่บนหญ้าครับละ ใส่เข้าไป สิ่งสำคัญคือต้องเน้นแน่นครับ อย่ามาปวดหัวทีหลังโอ้เบ็ดหายไปไหน อ่า อย่าแก้ปัญหาทีหลังครับแบบนี้ อย่าให้มีปัญหาทีหลัง เดี๋ยวมันจะ อันนี้ครับผม มันควรที่จะ เออนี่ ควรที่จะรอบคอบตั้งแต่ที่แรกครับนี่เรียบร้อยครับผม อ่ะนี่ไหมปู เขาไต่บนหญ้านี่แหละ พอชอบไม่เห็นก็ฮุบไป เรียบร้อยครับ หมายสวยสุดยอดพี่น้อง ยังเอาเลยหมายนี่ โอ้ดู มันกัดกันจนเฮ้ยโอ้ยขากังข้องล้ม ดูมันกัดกันจนไม่เหลืออะไรเลยครับแบบนี้ โอ้ นี่ใส่ได้ไหมนี่ กัดกันซะไม่เหลืออะไรเลย เช่นเดิมครับนี่ใส่อย่างงี้ครับ เกาะเข้าไป ข้างๆก้ามครับ หรือบางคนอาจจะใช้เทคนิคตัด ก้างเขาออกก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันครับได้นะ ไม่มีไหนผิดไหนถูกครับ นี่ เรียบร้อยครับผม ใส่เข้าไป โอ้โหงานเข้าครับ
มันอยู่ที่ดวงกับความหมานด้วยแหละ
เอามันมาครับผม เซนนุใช้เขาเขาโกงผมนะเขาใช้เหยื่อปลาหมอ
โอ้โกงเสยโอ้พี่น้องอย่าไปฟังนะครับ
เหยื่อ เหยื่อปลาหมอสองตัวโอ้แล้วจะเอาเขียดหมดไปด้วยนะเขียดไปสามตัวก็จะเอาหมดเลย
โอ้โห
ป๊าดแล้วเอาปูเยอะไปกว่าผมด้วย
พูดบาปกัน
ดูดูรู้มั้งรู้มั้ง
<laughs>
โอ้เกินไปหัวหน้า
ว่าบาปพูด
คือ สู้ผมไม่ได้ไง
พูดอ่ะ
เอาละครับผม ใส่เบ็ดต่อครับ เซียนนุก็บอกว่า วันนี้มันจะเป็นคลิปแจ้งเกิดของเขานะแต่มันต้องเจอผมเดี๋ยวผมจะคุมกำเนิดให้ดูไม่ดู เมาร้อยโล โอเคครับผมข้างหน้าก็เปิดเพลงนะครับผมทีนี้มันจะติดลิขสิทธิ์แล้ว <laughs> อันตรายเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดให้เสร็จก่อนครับจะมาว่ากันว่าจะเป็นยังไงครับผม นะครับผมเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วก็มาสรุปคลิปอีกทีนึงนะฮะ เอาละครับผมใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผมผมใส่ได้สิบเจ็ดคันนะครับเบ็ดหักหนึ่งคันเหยื่อปู ล้วนๆนะครับผมส่วนเซนุเขาหมาแน่นอนเพราะเขามีเหยื่อปูเหยื่อเขียด
ไม่เกี่ยวครับพี่น้อง
เหยื่อปลาหมอครับผม
โอ้โห
สามอย่างครับผมโอ้ยคักคักคักขนาดย่านแพ้นะพี่น้องมาดูว่า
ผมเห็นนะผมใส่เหยื่อเขียดหลังนึงนะพี่น้อง
เหยื่อเอาเขียดตายไหมผมครับมีซุกด้วยนะไหนดูที่เหลือเขียดหมดจริงหรือเปล่าเอาซุกลูกหนีนี่ตาเราทันครับ
<laughs> โดนเสียอีกแล้ว
โอ้ โคตรโคตรโกงอ่ะ
โดนเสียอีกแล้ว
มาดูว่าเดี๋ยวตอนเรามายามมากู้มันจะเป็นยังไงครับไปครับผมกลับบ้านก่อนหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย สวัสดีตอนเช้าครับผมเรามากู้เบ็ดครับจากเมื่อวานว่าจะมาตั้งแต่บ่ายแล้วไม่ได้มาครับฝนทำท่าจะตกครับวันนี้ก็เลยมาตอนเช้ามาดูกันว่า ของใครจะมาเหมือนกันสำหรับผมกับเซนุนะครับผมไปไปดูกันเลยครับ ไปทุกคน อ่าตรงนี้สามคันครับเบ็ดมันเหลือคันหนึ่งนะผมเลยต้องเอาเหยื่อปูตัวเล็กๆตัวตายนี่แหละใส่ไว้ มาดูว่าเป็นยังไงครับมีน้ำก็เพิ่มโอ้โห ไม่กินครับผม คันแรกไม่ติด คันที่สองโอ้โห ไม่ติดครับ นิ่มซิ่ง เฮือเบ็ดไม่ขยับขยื่นอะไรเลย นะครับ คันที่สามโอ้โหลื่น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 ตัว ลื่นลื่นมากโอ้โหแต่ดูเบ็ดอันตรายมากเลย โอ้โหอันนี้ก็ไม่ติดครับ ถ้าติดเชือกไม่เป็นแบบนี้โอ้โหปูนอยู่เหมือนเดิมครับ ปูนอยู่เหมือนเดิม นิ่มซิ่งอ้าวสามคันแรกแห้วไปแล้วครับผมยังไม่เจอเบ็ดมีอาการเลยนะครับ มันเข้าตรงไหนนอนี่ นี่หรือเปล่า อึ๊บ
อยู่มาได้ห้าหลังแล้วครับพี่น้อง
นี่
โอ้ย
กำลังจะถึงเหยื่อเหยื่อปลาใช่ไหม
ยังไม่มีแบบหลังที่แบบมีแอคชั่น action acting อะไรเลยนะครับ
นี่
ลื่นครับลื่น ลื่น
เฮ้ย คันเบ็ดหายไปไหนวะ
ฮะ เด็ดหายบอก
เออ หรือมันปักแถวนี้ปักไม่ลงหรือไม่ได้ปัก
นี้ก็ไม่ติดครับพี่น้อง นี้ก็ไม่ติดครับ
มีรอยเท้าผมผมนั่งอยู่เนี่ย
ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังต่อไปมีลุ้นแน่นอน โอเคครับพี่น้องขอพูดถึงก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บ
โอ้โห นี่ หายเสียบครับผม เบ็ดหายเสียบ ไม่กินเลยครับ เซนุบอกว่าคันของเซนุ หายนะแปลว่าปะน่าจะติดเบ็ดพี่น้อง อันนี้เหยื่อปลา มันก็เหยื่อเขียดไอเหยื่อที่เขาโกงเราเนี่ย ดูดูดู
มั่นใจขนาดเนาะ
ดูดูดู เอาเร็วสิล่ะ
โอ้ดูทางเดินยากเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำ
โอ้ย
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงคันเบ็ดหน้า
เรียบร้อยครับพี่น้อง
เฮ้ยหนูนี่ไงคันเบ็ดหน้า
บ่
เฮ้ยผมก็เบ็ดผมหายไปไหน
เอาเดี๋ยวนะไปนึงไปนึง อย่าให้แซบ
เฮ้ย
เอา
หลุด
อู้
หูเป็ดจมเลย ผมก็ว่าผมใส่อยู่นะ เอาแล้วมันจมไปได้ไงวะ มันเอาเหยื่อไปแต่มันไม่ติดเลย เหยื่ออยู่เหมือนเดิม เอา ดิ้นจะรุดบ่
สงสัยอ่ะ
โอ้เย่อยู่คุณนะ เขาว่าอยู่เบ็ดหายไปไหน
เบ็ดจมเลยครับ
ไม่
โอ้ โอ้พี่น้อง
เออ ของแท้เนาะ เอาที่ละหูเนี่ย
จมครับพี่น้อง อยู่ปะเนาะ
โอ้ยเบ็ดจมเลย
เฮ้ยอยู่ครับพี่น้อง
เฮ้ยอยู่อ่ะ
อยู่อยู่อยู่
ไอไอปลาหมอโค้งอะนะ
อุ้ย
งู
ปลาบู
ปลาบูโอ้ปลาล่าเนื้อ
บล่มเลย
ตายบ่
บ่ตายดิ้นอยู่
เอาขึ้นมาขึ้นมาไปโชว์หน่อยโอ้โห
นี่
โอ้หนึ่งแต้มมาแล้วครับ อ่ะโอเคตรงนี้อีกอันหนึ่งผมทำหมายไว้แล้วไปไปลุ้นครับ มันจะมี action อีกไหม คันเบ็ดหายอีกหรือเปล่า จมอีกไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนเชือกจะตึงว่ะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่มากนะ ติดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ โอ้ไม่ติดหรอกมั้งนี่ โอ้หลุดครับ ไม่หลุด ไม่ติดครับผม ของเซนุหลุดไปอีกแล้วหนึ่งคันครับ เบ็ดงอเลยเมื่อวานสภาพฝนจะตกนะมันตกด้วยแหละแต่ไม่รู้ว่าที่นี่ตกแรงไหมเลยไม่ได้มาครับ เพราะถ้าตกก็ถ่ายลำบากครับ ถ่ายคลิปลำบาก ถ่ายคลิปไม่ได้อยู่ดีก็เลยไม่ได้มาครับ อึ๊บโอ้ย เฮ้ยโอ้โห
ฮะ
มาแล้วพี่น้อง โอ้ยเบ็ดจมเลยครับ
มาแล้วบ่
นี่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  เออนี่น้อง เบ็ดจมเลย อู้สุดยอดครั้ง เอาละทุกคนต้องตั้งกล้องไว้นะเพราะว่าเบ็ดมันจมไปมันต้องใช้สองมือครับ ขอให้อยู่ด้วยเถิด อึ๊บ โอ้
อยู่ปะ อยู่ปะ
โคตรใหญ่เลยพี่น้อง
ไหนนะเมา
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
โอ้ เอาละเอาละ
เมาไหน
ไป
ไหนบอไม่เห็น
ของแท้ของแท้ของแท้
อู้ช่อนไหม ช่อนบอ
ช่อน
ตายยัง
ตายแล้ว อู้ สุดยอดครับผม มาแล้วหนึ่งแต้มครับนี่ นี่ครับผม โอ้โหปลาคลองครับไอช่อนนี่ฮะโอ้ยมาแล้วหนึ่งแต้ม เท่ากับเซียนนุชเลยนะผมหน้าไม่ต้องเปื้อนโคลนแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ไม่รู้กันเพราะว่าผมน่าจะมีเหลืออีกสัก หลายคันอยู่คันสองคัน
โอ้ยอย่าเลย
นะครับผม มาดูว่าจะเป็นยังไงครับติดตามครับผมไปครับ ดูของเซียนนุนะครับเดี๋ยวให้ดูปลาครับก่อนจะให้ดูอะไรครับผมให้ดูปลาก่อนของเซียนนุ ปลาบูใหญ่ นี่ปลาบูเขาใหญ่อยู่
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยอมรับว่าใหญ่
ยังไม่ตายครับพี่น้องยังไม่ตาย
คนโกงดู <laughs> เอาเหยื่อปลา ดูยังมีรอยแผลเกาะ
ปลาตายแล้วมันบติดปลามันบกินมันตายแล้ว
โกงทุกอย่างโกงทุกดอกแล้วบอกไม่เป็นไรแล้วดูได้แค่นี้คนโกง
โอ
<laughs> ผมเห้ยื่อปูล้วนเขาเขาเขียดสองตัวเขียดตะเขียดเป็นปลาหมอเป็นสองตัวแล้วก็เหยื่อปูเล็กๆได้แค่นี้ก็คุณโกงไง
เขียดกระบติด อีโกง
ดู มาดูผลงานของผมครับ นี่ ของแท้ของแท้ เดี๋ยวมาวัดกัน โอ้โหตักจนถือแทบไม่ไหว นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรู้ โอ้ยอ้วนตึบเลย นี่ เป็นไง
ดู ของผมนะปลาบูมันสั้นนะพี่น้องมันไม่ยาวเหมือนปลาช่อนที่ไหนล่ะโอ้โห
มันช่วยไม่ได้
เอาหันความใหญ่ดิหันความใหญ่หัน
เอาอันนี้อยู่แล้ว
บอหันหันอันนี้หันเออแต่ความใหญ่ผมใหญ่กว่านะกล้าพูดไหม
เอาใหญ่กว่า
เออ
ใหญ่สั้นนิดเดียว
โอ้โหเล็กสั้นขยันซอยครับพี่น้อง
นี่ของเท่นี่ดู เอาละคุณจะว่ายังไง
โอ้โบมันเสมอกันโบโบโบครับ
คุณลูกผู้ชายหรือเปล่า
โอ
ดู
้
เพแล้วยัง
แต่มันตัวใหญ่อะเอามาชั่งกิโลดิ
โอ้ดูดู
โอ้ชั่งกิโลโลดชั่งกิโลโลดพี่น้องไหนความหนักอ่ะเอาไหนมาดูดิ
ดูดูตับ
<laughs> อย่าดิจะเผากันไปถึงไหนเฮ้ยมา ไหนดูดิ
ดู
โอ้บ่ต่างกันเลย
นี่ อ่ะโอเคผมถือว่าอ่ะถือว่านี้มันมันไม่มันไม่ขาดนะเอาไว้คราวหน้าคราวหน้าถ้าขาดเดี๋ยวผมจะเอาขี้ตมมาปาหน้าไม่ได้แล้วคราวหน้ามันมันจะไม่ได้โกงอย่างนี้หรอกต้องเอาเหยื่อเหมือนกัน นะครับผม อันนี้มันขี้โกง
โกงอะไรโกงอะไร
โคตรโกงอ่ะ
ไม่ได้โกงพี่น้องไม่ได้โกงกันนะผมก็แบ่งปูให้ผมเองนะครับ
โอ้ก็น่าจะแบ่งปลาหมอเออคนละตัวเงี้ยเขียดคนละตัว
เอาก็เหยื่อปูผมมันถังมันคว่ำพี่น้อง
โอ
มันค้ว่ำไปประมาณสี่ห้าตัวทีนี้เหยื่อมันไม่พอผมก็เลยต้อง
เล่นมุกไง
งัดงัดไม้นั้นมาใส่นะ
โอ้ยถังเลินแล้วก็ใส่เหยื่อปูใส่เหยื่อปลาหมด
<laughs> บ้าบ่ใครจะทำแบบนั้น
ปะนั้นยังมีมีเหยื่อปูเหลือสองตัวไปใส่อยู่บ้านด้วยนะ ดู
เอาก็พื้นที่ผมมันใส่หมดแล้วพี่น้อง
โอ้ โกงโคตรโกงอ่ะ
พื้นที่ผมหมดแล้วครับจริงๆ โอ้ผมยอมไม่ได้ผมยอมไม่ได้ อย่าเข้าใจผมผิดนะครับพี่น้อง
อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวกลับบ้านกันครับผมของผมมันหลุดไป สามคันนะเออติดเออติดหนึ่งคันหลุดไปอีกสองคันนะครับผมเสียดายมากเลยนะครับ
โคตรขี้คุย
แม่ไม่งั้นเรา หน้าเปื้อนโคลนแล้วโอเคผมเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะผมไม่ได้ นี่อะไรนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากติดตามผมเซียนนุอาหารป่าด้วยนะครับผม